โอ้โห เท่อะ ไม่ติดนะป๋า มันติดไหมครับเนี่ย มันไม่ติดเหรอป๋า ไม่ติดโอ้สุดยอดเลยขนาดขี่รถผ่านนะเนี่ย ขอขอดูรถหน่อยป๋าเท่เท่เท่
ไม่ดูแล้วลงยูทูบเปล่า
ผม ครับ นี่นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้ ป๋า รุ่นเก่านะครับ FORD ผมขี่รถผ่านมาเห็นนะครับทุกคน โอ้โห ป๋าแก ใส่ ล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กพ่วงข้างแล้วก็ ไถนานะครับ เราจะไถในน้ำไปแล้วนะผมมาไม่ทันนะครับ เขาบอกว่า เจ๋วจริงคันนี้ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ครับรอย ขออนุญาตเรียกป๋ากันแล้วกันอ่าป๋าเขาถ่ายไปนะครับในขี้โคลนนี่ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ มาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวดูถ่ายตอนนี้กันแล้วกัน มีอีกไหม นี่นะครับใส่เหล็ก อ่าพ่วงเหมือนรถ รถปัดนาอ๋อดูล้อหน้าป๋า นี่นะครับล้อหน้าป๋า อ๋อ โอ้อลังการ โอ้ อ๋อ โอ้โหเข้าลึกนะครับทุกคน โอ้ เสียดายมากตอนไถใน ในขี้โคลนนะครับ เอาป๋ายังไม่ได้ยกฝาท้ายเลย โอ้ เออ อ่า มันเหมือนอะไรกุ๊บกับกุ๊บกับไปด้วยนะครับทุกคน ห้าสี่คันห้าคันนะครับมาทั้งหมดโน่นนะครับ ตรงนั้นอีก สามนะครับ แต่นี่ป๋าเหมาคนเดียว ป๋าแรงกว่าเพื่อน โอ้โห สุดจัด คันนี้ ใส่พ่วงข้างด้วย เหมือนรถปั่นนาเลยนะครับทุกคน เอ้ย เหมือนล้อหน้าป๋าจะแบะๆหน่อยนะครับ ไม่ <laughs> ดูล้อหน้า ว้าย <laughs> เหมือนลูกปืนจะแตกนะครับ หมดแล้ว โอ้โหแน่นอนจริงๆ ไป อุ๊บเก็บไฟงานนะครับ แม่มันก็เบะเบะมันเบะกับพืออ่ะปุ๊บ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 เนี่ยท่ออ่ะ โอ้พลาดเลยนะครับทุกคน นี่ถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับงั้นได้ดูช็อตเด็ดแน่เลย เปิด อีอีตรงนู้นมันไปได้เหรอ โอ้มาไม่ทัน ขากลับป๋าป๋าต้องวิ่ง
เคยดูอยู่ที่ถ่าย
อ๋อ <laughs> ป๋าเคยดูด้วยนะครับเป็น เอฟ ซี <laughs> ป๋าวิ่งลองวิ่งให้ดูผมดูได้ไหมสักร้อยสักร้อยผมอยากเห็นอะ
ก็ใส่ตัวปั่น
อะไรนะครับ
ใส่ตัวปั่นปั่นนาอยู่
แต่ตัวปั่น
บอกเลยว่า
ฟอร์ดเนี่ยนะ ป๋าปั่นนาได้เหรอ โอ้ แน่นอน <laughs> โอ้โห แล้วป๋าไม่ปั่นอีกไหมอ่ะ ไม่ปั่นนาไหมครับ ปั่นเมื่อไหร่อ่ะ
เจ้าของ
โอ้ โอ้ร้อนนะครับ เดี๋ยวดูเราจะหาว่าวิ่งไม่ได้ ขอขอ เดี๋ยวอยากอยากเห็นอ่ะอยากเห็น ไปแล้วนะครับ มีน้ำนะครับ มีขี้โคลนด้วย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ใกล้ๆ เฮ้ย ไปได้นะครับทุกคน โอ้โห สุดจัด นี่นะครับ โอ้โห มาแล้ว เก็บตรงนี้หน่อยนะครับ มันเป็นต้นข้าวนะครับผม โอ้ ถ้าไม่มีเอ่ออะไรนะล้อข้างนะครับ ไปไม่ได้แน่อันนี้โอ้สุดยอดมาก ฟอร์ดในตำนานนะครับผม โอ้ย โอ้โห ชอบใจอ่ะ ไปได้อ่ะ โอ้ โอ้ นี่นะครับ ไปแล้ว ป๋าโบกมือบอกไปแล้วนะครับ สุดยอด พ่วงข้างเหล็กนี่ก็น่าจะทำมาหลายบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใส่พ่วงเนี่ยไปไม่ได้แน่ เมื่อกี้นี้ เห็นไหมทุกคนวิ่งเฉยเลยนะครับ อะไรขึ้นไปถ่ายข้างบนเลยนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ